ก็ตีดานคนนี้ได้เปล่ามาลุง ตีก้ายางไปแล้วไม่ได้ เราไม่ได้เป็นรถได้ เรามา
ที่ พระท่านนายกรัฐมนตรีโดย ในฐานะแกนนำรัฐบาล ได้มีนโยบายในการแก้ไขปัญหา
ยังเลยยังก่อนยังก่อน
ราคายางตกต่ำ ในที่สุด
มีกำลัง
รัฐบาลได้หลอกสถาบันเกษตรกรทั่วประเทศ ให้เป็นผู้รับซื้อยางประเทศ โดยรัฐบาลไม่ได้จ่ายเงินให้กับสถาบันเกษตรกร เลยสถาบันเกษตรกรก็เป็นหนี้กับ พี่น้องประชาชนชาวสวนยาง ที่ยังคงค้างอยู่ ดังนั้นในวันนี้ พวกเราผู้แทนของสถาบันเกษตรกรทั่วประเทศ ได้มาเรียกร้องให้รัฐบาล ดำเนินการ จ่ายเงินที่ค้างอยู่กับสหกรณ์และสถาบันเกษตรกรทั่วประเทศ ให้ครบถ้วน เพราะตั้งแต่วันที่รัฐบาลค้าง ประชาชนชาวสวนยางขายยางแล้วไม่ได้รับเงินเป็นเวลา3 เดือน ซึ่งเป็นความทุกข์ยากมาก สำหรับเกษตรกรชาวสวนยาง ประการที่2ให้รัฐบาลประกาศยกเลิก การแทรกแซงราคายางทันที เพราะแทรกแซงไปยิ่งสร้างความเดือดร้อนซ้ำเติมให้กับชาวสวนยาง โดย มาจำหน่ายจนกว่ากระบวนการตรวจสอบจะแล้วเสร็จ และให้เข้าสู่กระบวนการตรวจสอบ ให้แล้วเสร็จโดยมีผู้แทนของสถาบันเกษตรกร มีส่วนร่วม เพราะไม่มีความเชื่อมั่นในกลไกในระบบของราชการเมืองไทย 5. ให้รัฐเปิดเผยสัญญาและรายชื่อกลุ่มที่ขายยางให้กับรัฐ ผ่านเว็บไซต์หรือสื่อสาธารณะ ข้อเรียกร้องทั้ง5ข้อ คิดว่าได้รับ ความกรุณาปราณีจากรัฐบาล ในวันนี้ ถ้าหากยังไม่ได้รับผล ตาค้างกันอยู่ที่นี่ เพราะกลับไม่ได้ชาวบ้านตีตายแน่ ดังนั้นพวกเราเสียสละเป็นผู้แทนของสถาบันเกษตรกร แต่ละสถาบันมีสมาชิกอยู่ในเครือข่ายนับพันสองพันคน ไม่เร่งรีบ วันนี้มีประชุมคณะครม.ที่ครม.เคยกำหนดกรอบวงเงินไว้ 30,000 ล้าน ให้ของแต่ละงวดเริ่มเดือนตุลา ยังไม่นำเข้าครม.หมายถึงว่ายังไม่ได้